สวัสดีค่ะ SP พรพร Family กับร้าน Love and Friends Coffee ค่ะ ฝากลูกชายซื้อปังเย็นกาแฟปั่นค่ะพ่อค้าเอากาแฟลงไปน้ำแข็งลงไปแล้วก็ปั่น แล้วก็ขนมปังใส่ในแก้ว แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยช็อกโกแลตเหนียวๆ เสร็จแล้วก็เอากาแฟที่ปั่นแล้วลงไปในแก้ว เทจนเต็มแก้วเลยค่ะ หมดโถ แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ แล้วก็เอาซีเรียลค่ะ ซีเรียลเสร็จแล้วก็ขนมปังตกแต่งอีกรอบนึง แล้วก็โรยซีเรียลอีกอย่างหนึ่งลงไปค่ะ มาดูว่ามีอะไรอีก ก็ตกแต่งด้วยโอริโอค่ะ เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก แล้วพ่อค้าก็เพิ่มวิปครีมข้างบนไว้ให้อีก เพื่อความเข้มข้น ก็โรยท็อปปิ้งด้วยโกโก้ตกแต่งอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเหนียวๆอีกหนึ่งรอบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปิดฝา พร้อมหิ้วกลับบ้านค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ได้มาแล้วปังเย็นพร้อมที่จะกินแล้ว มีชามมาพร้อมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เปิดฝาออกมาค่ะ ก็ให้ดูชัดๆค่ะ ดูความน่ากิน ปังเย็นกาแฟปั่นรินน้ำกาแฟออกมาก่อนเลย เดี๋ยวเวลาเทจะได้ไม่กระเด็น ลงในชามเต็มๆเลย ขนมปังข้างล่างช่ำๆไปด้วยกาแฟปั่น ที่แสนจะเข้มข้น นี่ค่ะ พร้อมแล้ว จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ